อย่าเพิ่งเปิดเพลงนะซอ แม่ไลฟ์ยูทูบอยู่ อย่าเพิ่งเปิดเพลงมัน แต่ละครั้งมันดังอยู่ลูก Swing your hip. จัสติน เดี๋ยว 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 ยัง ดัง ดัง พี่ปิดเพลงซื่อๆพี่ไลฟ์ YouTube ดังลูกดังดังแม่ไลฟ์ YouTube แม่ปิดเพลง เอามาคือผู้ใดมาปิดไว้บัดนี้ ดังแล้วเนาะ มันดังอยู่ Break, take a break. Partner, partner, partner อย่าเอิ้นผัว Partner อย่าเอิ้นผัว หมดแล้วจอมหมดแล้ว นี่กูสุดท้ายของตัว ล่างเอาอยู่นี่ What's your name? ฮะ Hayden, where you from?
Canada.
Oh, Canada. ว่าเป็นไต้หวัน <laughs> I think you from Taiwan. ก็เลยให้ทีมสะดอกว่าเป็นพี่น้อง ลาแข็งซื้อได้หลาค่อยบ่แข็ง
ผู้ใดว่าตายแข็ง
เลยว่า มันล้างแตกเมื่อวานนี่
เอา
โอ้อัพเอาเนี่ยทุกเครนชิงเครนชิงคืนคืนห่วย โอ้ยอย่าเปิดเพลงได้มันไหลยูทูบ มันได้อยู่ห่วยเอา มันดังอยู่นั่นดิ นี่ clinching ฮัลโหลตายแล้ว To the back, to the back. จังหน่อยจังเปิดเพลงนั่น ติดลิขสิทธิ์ Go up on ring to clinching, clinching. Go up. Sophia, can you clinching? No.
เอริยา ปั๊มบ่ได้บ่ Clinching. ปั๊มใช่เลย ฮะ โอ้ย ก็สูคือบ่ให้เขาสปาริงซั่น เขาปั๊มบ่ได้ สปาริงได้บ่ ก็ครบแล้วเนาะ ปั๊มเช้าปั๊มแลงมันก็เจ็บตัวฝรั่ง Can you clinching? Sarah, can you clinching, Sarah? Sarah. เอา Sarah.
ริต้า ริต้า โซเฟีย Clinching, clinching. อย่าตกลงมานี่เด้อ สาวๆ น่ากลัว แซม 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 อยู่ไสล่ะ มาแยกออก
I don't even know how I managed to turn it around.
Clinching, clinching, clinching มวยไทย โอ้ย คือลองของวะ ไหวบ่จอม ไหวบ่ เฮ้ย Go up, go up, go up, Rita. Come on, come on. รับกับไผ อ๋อ โซเฟีย โซเฟียกับริต้า Nuridin, Nuridin, can you clinching? Oh, tell me, can you clinching? อุ้ย เอาโชว์เสื้อแน่ โชว์เสื้อแน่ โชว์เสื้อแน่ อุ้ย คือคักแท้เว้ย ว้าว หมดแล้ว ยูทูบเด้เฮ้ย ยูทูบเด้นี่ เออ ปล่อยอาจารย์ทอมมี่ ปล่อยอาจารย์ทอมมี่ บิกินเนอร์ บิกินเนอร์นี่ <laughs> มีผู้เดียวแหละเสื้อดำๆ นั่น มีผู้เดียวเนี่ยเสื้อดำๆ นี่เกงดำนี่ก็สู้ได้นี่ เกงดำนี่มาใหม่นี่ บิกินเนอร์ บิกินเนอร์
เปลี่ยนตัวปั้มแล้ว เปลี่ยนตัวปั้มแล้ว ได้ตัวปั้มใหม่แล้วเหรอพ่อ โอ้รถถังหน่อยนะ รถถังมีอยู่แล้ว รถทุกตัวเนี่ย เอ้ย อันนี้ นี่ นี่
พ่อพ่อบ่ พ่อพ่อกับจิ๊กซอว์บ่ บ่ หรือว่ากับจิ๊กซอว์ Change your partner. เออ มา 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 try, try. เร โอเค มาจากประเทศใดก่อ ทอมมี่ เลนี่มาจากประเทศใดก่อ เลนี่มาจากประเทศใด
เปอร์โตริโกครับ
ฮะ
เปอร์โตริโก
ฮะ
เปอร์โตริโก
เปอร์โตนิโก
เปอร์โตริโก
เปอร์โตริโกหรือนิโก ริโก
อเมริกาใต้
อ๋อ อเมริกาใต้ เขามีสอนแน่นี่ สอนแน่นี่ บิกินเนอร์นี่บ่เป็นนี่ เบิ่งว่าแม่นบักเท่ง คือบักเท่งเนี่ย บักยืนน่ะแม่บักอันนี้ โอ้ย พ่อพ่อ เฮ้ย พ่อพ่อ เร็ว เร็ว เร็ว
อย่าบ่นเลย
สอนแน่ สอน จับบ่เป็น จับบ่เป็น จับมือ จับคอบ่เป็นนะ มันล็อกบ่เป็น เอ้ย พ่อพ่อ get up.
มาดิ ลงไปเลยเว้ย นี่เว้ย นี่เว้ย นี่ อุ้ย ไปเลยเว้ย เออ เรียบร้อยมึง เรียบร้อย โอ้ย มาแล้ว มาแล้ว ปากมันเขียวอ่ะ ได้แล้ว
Mohammed, are you finished? You try, try. เรียบร้อย เรียบร้อย เฮ้ย พอ เร็ว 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 ใครจะสู้จิ๊กซอว์ไหว อย่าเปิดเพลงดัง อย่าเปิดเพลงดัง เอาเพลงลง เอาเพลงลง ติดลิขสิทธิ์ ติดลิขสิทธิ์ เร็วๆ เฮ้ย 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 เรียบร้อย เฮ้ย อ๋อ one more, one more time, one more, more. เออ เอา เฮ้ย เฮ้ย เสียงอย่าดัง เสียงอย่าดัง ทิม มันติดลิขสิทธิ์ เอา ขามันบ่กว้างครับ เรียบร้อยอีกแล้ว เหนื่อยหรือยัง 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 เหนื่อยพักก่อน เย็บ เอาจิ๊กซอว์ จิ๊กซอว์ Sit-Thailand เหือหักคอแล้ว ตายบ่ คอหมด <laughs> Yes. เออ ตาย ตาย 3 minutes, 3 minutes. ขวาให้ได้ เออ เออ สะพายแรงแล้ว เออ เบิดละสู เบิดละสู จะเฮ็ดบาปมันเถาะ ใหญ่เนาะ เอา เอา ได้มือเดียวนี่ละ มืออื่นไม่ได้ปั้มดอก หายใจบ่ทัน อย่าหัว อย่าหัว ปั้มให้เขา เทรนเนอร์นั่น
มันยังไม่ยอมเสีย คนยังวะ สู้เฉยเลย เอาไงมาดิ
มันก็อยากเป็นเนาะ มันอยากชนะ มันอยากเป็นพร้อมแล้ว นั่นเด้ พยายามที่จะดึงเขา
จวดครับ สอง
เฮ้ย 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 ราคาหลายแล้ว ไปยกสุดท้าย ไปยกสุดท้าย ไปยกสุดท้ายแล้ว Thank you พ่อ
ไปเขาอยู่
Push up.
รับปีเนี่ย
อ้าว
ไปเลย โอเค
เช็คความแข็งแรงหน่อย อ้าว เร็วๆ พร้อมกัน พร้อมกัน
Two, one, three, four.
อ้าว ลิขสิทธิ์เพลงข่อยแม่ เตรียม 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 เอาเสียงลงก่อน เตรียม เอาเสียงเพลงลงก่อน มันติดลิขสิทธิ์
โอเค มันหมดแล้ว
เอาเพลงลง ลงแม่ลัง เอาลงซะก่อน ลิขสิทธิ์ YouTube YouTube
ไป one, two, three, four, five, six, seven,
ไม่ได้ โต้เอ้ย ไอ้เอ้ย ลงต่ำเลย
nine, 10.
ไปเบียดครับ ไปเบียดครับ
ครับ เปิด เปิด one, two, one second, one.
คือบ่เฮ็ดให้มันครบ คือบ่เฮ็ดให้มันครบซะก่อน
One, two, three, four, five,
ไปกลางเลยไป
seven,
Seven.
Eight,
กลางเลย
nine, 10.
Listen to me.
ฟังฉัน
Ready? Set, five, one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Yeah, side. Side, side. Yeah. Ready? One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Okay, walk. One, two,
อืม
three, four, five,
เอาเอิ้นขึ้นมันน่ะคือบ่ขึ้นมานำหมู่น่ะ
seven,
จบละ
nine, 10. Okay, handstand. Hello.
Plank, plank.
Hand.
Plank.
Continue, continue, look. One, two, three, four, five,
จังไดนอทางพุ่น
seven, eight, nine, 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 10. 10.
<laughs>
One, six, five.
ไปมาเข้ามาทอมมี่ทอมมี่เอาเอิ้นเข้ามานั่นซื้อหยังนะ
Okay, five, start. One,
เฮเดน
two, three,
Come, yep, come on.
four, five, six,
เออเขาสินั่งหนีหนีหนี
seven, eight, nine, 10. Okay, drop. Okay. One, two. Okay. มึงเตรียมมาเด้อ Okay, five, start. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. ก็จะจบเลย
ลาลาเจอกันพรุ่งนี้
โอเคไปจอยนี่ Good. ไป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 
ຂ້າມໄປຫຍັງລະ ຂ້າມໄປນ້ອຍໆນີ້ ຂ້າມໄປຫຍັງນ້ອຍໆນີ້
ສົ່ງໄປໄດ້ ເຈົ້າຜູ້ດຽວເລີຍ ດຽວພັນເດີ. ໂອ້ຍ ມີຄວາຍ
ເຂົາ track
ກິນປາເຂົາເອງ.
Today finish. Thank you everyone.
ໂອ້ຍ
Yep.
ผมขอลาเลยที่ผมจะไปเก็บตัว
ເຂົາທຳບໍ່? ຊິເຂົ້າຊານແມ່ນບໍ່? ເອີ ໄດ້ເລີຍ ໄດ້ເລີຍ. ເອີ ໂອ້ ອາເລັກໄຟນີ້ຫວ່າຄືນນີ້. Yep. Yeah. Today?
Monday.
Monday. Yep.
Tuesday and today. One training. Here you are.
Yeah, thank you. ຂອບຄຸນຄ່ະ. ໂອ້ ເນາະ. ໂອ້ ດຽວ. ໃຕ້ ໃຕ້ ໃຕ້. Turn on the light, turn on the light. See you next time. ລາໄລກ່ອນນະ ລາໄລກ່ອນນະ ລາໄລກ່ອນ.
วันนี้เราพรุ่งนี้นะครับ เจอ see you tomorrow. เจอกันพรุ่งนี้ครับ
YouTube ໄດ້.